ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ขณะที่ขณะ
ตาหลองไฟอยู่ไหนมาเสื้อด่วน
สำหรับงานประจำปีของเรา ปีนี้นะครับ กองเชียร์ครับกองเชียร์มาหน่อยเร็วเสียงเฮฮากรีดกราดไม่เห็นมีเลย
เออสำลีสำลี
ครับ
สำลีหันลำโพงเข้ามาด้านนี้
เลือกแดนเลือกเสิร์ฟ เสิร์ฟนะ พี่แดนไหน
อ่ะแบ่งแบ่งเขตแบ่งแดนกันก่อน
นี่กรรมการคุณสีแดงไม่ใช่เหรอเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้โกงไหมเนี่ย
ไม่โกง
<laughs> สีแดงไม่ใช่เหรอเนี่ย
โอเคเราจะแข่งกันสามเซตนะสามหนึ่งเซตละยี่สิบเอ็ดแต้ม
พร้อมยังครับนักกีฬาเราพร้อมหรือยังแต่กองเชียร์เรายังไม่พร้อมเลยนะ มาเลยมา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 เลยเสียงปรบมือเลยเฮ้ เก่งกาจขนาดไหนถึงขั้นจอมยุทธหรือยัง มา มาแล้วครับกองเชียร์กองเชียร์มา สองฝั่งสองสีเรามีแค่สองสีแข่งกันไม่นานครับแต่ต้องสนุกสนานมาเลยมา อ้าวพร้อมแล้วเริ่มครับ อย่าหลุยครับอย่าสุยนะครับอย่าสุย อยากเห็นนักบินอยากเห็นจอมยุทธ มา อ้าว รู้สึกว่าสีแดงเราจะมาแรงนะครับผม เอ้ย มาแล้วมาแล้วไหนจอมยุทธเราไม่มีเลยอยากเห็นจอมยุทธเหลือเกิน กรรมการภาคเฉยๆแต่ไม่รู้ว่าเขานับแต้มกันยังไงเอ้า ออกครับออกเมื่อกี้ออกออกออก ออกของเชียร์เฮฮากันได้แล้ว อ่ะกติกาสามแต้มเปลี่ยนเสิร์ฟ อ้าวเสิร์ฟไม่ข้ามไม่ข้ามก็ไม่มันเลยครับ เดี๋ยวกองเชียร์หน่อยกองเชียร์หน่อยเออสีน้ำเงินสีน้ำเงินอยู่ไหนเนี่ยสีน้ำเงินโอ้โหกำลังใจไม่มีเลย โอ้โหสีแดงเพียบเต็มสนามเฮ้มาหน่อยสีแดงเฮ้หน่อย ว้าวอย่าเพิ่งเหยียบหัวกันครับ เอาสามแต้มสามแต้มเปลี่ยนสามแต้มเปลี่ยน โอ้โห โอ้โหเอาแมคโครมาเลยแมคโครมาขุดเลยครับผมมาแล้วแมคโครโอ้โห น่ากลัวเหลือเกิน โอ้โห เอาสีแดงโอ้โหไม่ต้อง เอาสีแดงสีแดงเอาไงครับจอมยุทธมาไงโอ้โหไม่มีใครบินเลยโอ้ยอยากเห็นจอมยุทธเหลือเกิน เอ้ยสีน้ำเงินทำไมเขาเชียร์กันจังเลยเนี่ยกระโดดโฮ่โฮ่เลยเนี่ยสีแดงไปไหน โอ้โหเอามาโคมาบินแล้วเอาโอ้โห แต้มนี้เป็นของสีน้ำเงินไปแล้วไงครับแต้มสูสีกันไหมอะไรเนี่ยแต้มหกหกโอ้โหหกอยู่เลย อ่ะว่าไงสีน้ำเงินมีไหมมีไหมโอ้ไม่มีอ้าวอ้าวโอ้ยสีแดงไม่แห้งเลยอ่ะโอ้โหได้แล้ว มาลองว่าไงครับว่าไง เอาน้ำน้ำมาให้นักกีฬาถามหาน้ำมีสี เอาบินเลยแล้ว ลอยอย่างเดียวไม่ยอมบินไปไงครับถังโอ้ย เอาเขาบอกว่าสีแดงอ่อนว่าไงครับสีแดงยอมแพ้หรือเปล่า เขาให้ผมมาพากครับเขาให้ผมขานแต้มกรรมการเชิญขานแต้มครับผม อ๋อตอนนี้เราอย่าลุกกันพอครับพอเลยนะเจ็ดเจ็ด น้ำเงินสิบแดงเจ็ดโอ้ยแดงนี่ เข้มแข็งเลยเข้มแข็งเลยเร็วเอาบินให้ดูเลยครับ เตะให้ดูเลยโอ้ แล้วใส่เสื้อสีแดงเขาด้วย เป็นไงเติมน้ำเลยถ้ากีฬาสีแดงไม่มีไม่มีน้ำกินแล้วมา โอ้ เหมือนว่าจะมันละโอ้ อ่ะคุณประเสริฐบอกว่าสีแดงเล่นเป็นหรือเปล่า โอ้โห เฮ้ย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  ได้ไปแล้วสีแดงได้แต้มไปหลังจากไม่ได้มาสิบแต้ม อ่ะสีน้ำเงินเสิร์ฟ สีแดงว่าไงสีแดงว่าไงเร็วไว้ ทุกคนขึ้นไหนทุกคนโอ้โห โอ้โหเชียร์กันเลยฮะฮะ
ทำไมเนี่ย
ฮะเป็นไงเป็นไงเขาเสิร์ฟออกไปแล้วเขายอมให้แล้วโอ้ มาทีสีแดงต้องกันแต้มนะ ยังไงครับยังไงครับยังไงครับ อ่าเขาบอกสามเสิร์ฟสามทีเปลี่ยนเสิร์ฟสามทีเปลี่ยน อ่า อุ้ยเสิร์ฟธรรมดามากอ้าวอ้าวเอาพี่อะไรระวังตีนโอ้โห ดีนะไม่โดน อ้าว อีกแต้มหนึ่งอีกแต้มหนึ่งอีกแต้มหนึ่งโอ้โหเสิร์ฟแต้มให้เขาเหรอโอ้โหทำไมทำอย่างนั้นไอ้ยะไม่ต้องแยกกัน โอ้ยตายดูแต้มมันเนี่ยเขาจะชนะเลย สีแดงแข็งแรงหน่อยอ่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเสิร์ฟเปลี่ยนเสิร์ฟ อ้าวอย่าไปเปลี่ยนเอาอีกลูกหนึ่งสีแดงอีกลูกหนึ่งเราจะได้แต้มหรือเปล่าสีแดงไม่ขยับไปไหนเลยโอ้โหมาเลยอ้าวจอมยุทธบินเลยโอ้โห มันไม่มีจอมยุทธบินนี่ไงวะเนี่ยเราตะกร้อเราเนี่ย เหนื่อยแล้วคอแห้งแล้วครับเป็นภาคเสียงเริ่มบางลงบางลงแล้วนะ เออ แล้วนักกีฬาเราน่าจะเหนื่อยแล้วน่าจะมีน้ำมาเสิร์ฟบ้างนะไม่มีเปลี่ยนตัวบ้างเหรอนักกีฬาเราเนี่ยก็ได้ยังไง เออน้ำแดงนี่ขยันกันแข็งเลยที่วิ่งให้มันรอบสนามหน่อยอ่า เหนื่อยเหลือเกิน อ้าวเอาไปกันครับมาโดนไปแล้วออกครับพี่ออกออกโอ้ยแต้มยังไงครับแต้มตอนนี้แต้มตอนนี้ ไปถึงไหนมาไหนแล้วขาแต้มเลยครับขาแต้มเลยกรรมการ รู้สึกว่าสีน้ำเงินจะโดนโด่งโด่งไม่โด่งเอาหัวคอเข้าไปหัวแตกแล้วบ้างเสิร์ฟหนักแล้วกันมามาหาสีน้ำเงินที ออกไปแล้ว